สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกจ้าวมวยไทยบวกส.สมหมาย ประจำวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 โดยช่อง 3 ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา 20 นาที ไปจนถึงเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ ครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่โดยหัวเรือใหญ่คุณสมัยสกุลเมตตา ก็ช่วยกันประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการล่าสุดดังนี้ครับ คู่ที่ 1 เดโชชัยราชานนท์ ชนกับชัยมงคลส.บุญมีฤทธิ์พิกัด 113 ปอนด์ คู่ที่ 2 คู่รองยอดมณีสวนจากคาเฟ่มา 104 ปอนด์ ต่อให้เลียงผาดาวเด่นมวยไทยมา 105 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่เอกประจำเสาร์นี้ศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซด์เจอกับโอเล่ สิงห์นครแว่นพิกัด 131 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 4 หลังคู่เอกเพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทยใส่กับหยกมงคลสิงห์นครแว่นพิกัด 118 ปอนด์เท่ากันครับ ก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยบวกส.สมหมายทั้ง 4 คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 เดโชชัยราชานนท์เจอกับชัยมงคลส.บุญมีฤทธิ์พิกัด 113 ปอนด์เท่ากันครับ มาดูทางด้านมุมแดงครับเดโชชัยราชานนท์อายุ 18 จากกาฬสินธุ์ก็ซ้อมที่ราชานนท์ ส่วนสูงนี่ 170 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัมชกมา 50 กว่าครั้ง ตัวนี้เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านฉลาดรวดเร็วเก๋าเกมศอกคม 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ข้างหลังมีชนะคะแนนหยกพยัคฆ์ ต่อแย้มสวน ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้คะแนนหยกเพชรฉออาจารบุญที่ศึกจ้าวมวยไทย ล่าสุดชนะคะแนนเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศที่ศึกจ้าวมวยไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินชัยมงคลส.บุญมีฤทธิ์ อายุ 17 จากศรีสะเกษก็ซ้อมที่ส.บุญมีฤทธิ์ครับส่วนสูงนี่ 163 น้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโลกรัม ชกมา 60 กว่าครั้งเป็นประเภทไฟเตอร์เดินเปิดเกม นอกได้ในเหนียวแน่นนะครับเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน ตั้งรับจับทางได้เดินเป็นนะครับอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 ครับ 3 ข้างหลังมีแพ้คะแนน 4 พลังสอสละชีพที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้น็อกยก 4 เสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดแจ้งเกิดไว้เอาชนะคะแนนยอดขุนทัพ JNP พัทลุงที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้ เดโชชัยราชานนท์อายุ 18 เป็นรุ่นพี่ 1 ปีได้สูงได้ลอย แต่เวทปล่อยๆนี่น้อยกว่า 2 โล เป็นมวยซ้ายฝีมือดีเหลี่ยมจัดจ้านนะครับ ส่วนน้ำเงินชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์ ก็ประเภทครบเครื่องหน้าเสือดีนะครับ คู่นี้นอกกับในซ้ายกับขวาไฟเตอร์เจอฝีมือครับ เดโชชัย ชนะเสือฝั่งซ้ายมา ส่วนน้ำเงินแพ้น็อกเสือฝั่งซ้ายมานะครับ สำหรับตัวผมมองว่าแดงเดโชชัยราชานนท์ครับจะอาศัยเหลี่ยมมวยทางซ้าย ดักสาดแข้งดักเสียบดักแทง ชิงทำก่อนและป้องกันเข่า จะเบียดเอาชนะชัยมงคลส.บุญมีฤทธิ์ได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้แดงเดโชชัยราชานนท์เป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 3 ดาวครับ ต่อกันคู่ที่ 2 คู่รองสำหรับเสาร์นี้ครับ ยอดมณีสวนจากคาเฟ่มา 104 ปอนด์ ต่อให้เลียงผาดาวเด่นมวยไทยมา 105 ปอนด์ครับ ยอดมณีสวนจากคาเฟ่อายุ 30 จากสตูลก็ซ้อมที่สวนจากคาเฟ่จังหวัดตรังครับ ส่วนสูงนี่ 165 น้ำหนักปล่อยๆ 51 ชกมา 60 กว่าครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง เหลี่ยมเข่าเก๋าเกมศอกคม แต่ว่าหลังๆนี่นานๆชกทีครับ ปี 68 ชกไว้ 2 ไฟต์เอง ก็ยังไม่แพ้ใครครับ มีชนะน็อกยก 3 เพชรโกยศแบงค์ยูโรที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะคะแนน VIP สิทธิ์จ่าต้นที่ศึกจิตเมืองนนท์ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเลียงผาดาวเด่นมวยไทยอายุ 25 จากนครศรีธรรมราช ก็ซ้อมที่ดาวเด่นมวยไทยเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีครับ ส่วนสูงนี่ 162 น้ำหนักปล่อยๆ 51 ชกมา100กว่าครั้งนะครับ เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี ดักสัตว์แข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านฉลาดรวดเร็วเก๋าเกม 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังมีแพ้น็อกยก 4 โจโฉบุมเด็กเซียนที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แล้วก็แก้มือ ขออภัยครับ แล้วก็มาชนะน็อกยก 2 เคน แจ็คสันมวยไทยยิมที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดแก้มือเอาชนะน็อกยก 3 โจโฉบุมเด็กเซียนได้ที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้ แดงยอดมณีสนจากคาเฟ่อายุ 30 เป็นรุ่นพี่ 5 ปีครับ แต่ว่าชกมวยมาน้อยกว่านะครับ แต่ว่าเจอแข็งๆมาเยอะกว่าครับ จึงต้องต่อน้ำหนักให้ 1 ปอนด์เพื่อความเหมาะสม ส่วนน้ำเงินเลียงผาดาวเด่นมวยไทยรุ่นน้อง ฝีมือจัดจ้าน ตั้งรับจับทาง ดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงนะครับ ต้นๆนี้น่าจะทำได้ดีกว่า แต่ปลายๆผมมองว่า ยอดมณีสวนจักรคาเฟ่จะอาศัยเพลงเข่าที่เขาถนัด ปั่มรัดฟัดตีเบียดแซงเอาชนะรุ่นน้องเลียงผาได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงยอดมณีสวนจักรคาเฟ่เป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 2 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 3 ครับ คู่เอกประจำเสาร์นี้ครับศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์เจอกับโอเล่สิงห์นครแว่นพิกัด 131 ปอนด์มาดูทางด้านมุมแดงครับศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์อายุ 23 จากพัทลุง ก็ซ้อมที่ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสเตอรองจังหวัดพัทลุงครับ ส่วนสูง 170 น้ำหนักปล่อยๆ 64 ชกมาก็100กว่าครั้งนะครับ เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงครับ 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังมีชนะคะแนนซันโวที่เด็ด 99 ที่ศึกเจ้ามวยไทย แพ้น็อกยก 3 สตังทองช.5 พยัคฆ์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดก็แพ้คะแนนสิริโชคสอสมหมายที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเป็นโอเล่สิงห์นครแว่น หรือโอเล่ลักไกลเดชานะครับ หรือว่าโอเล่อึ่งอุบลตัวเดียวกันครับ อายุ 17 จากอุบลราชธานี ก็ซ้อมที่อึ่งอุบลจังหวัดอุบลราชธานีครับ ส่วนสูงนี่ 172 น้ำหนักปล่อยๆ 65 กิโลกรัมชกมา 80 กว่าครั้ง ตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกม รูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ เตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังมีแพ้คะแนนเก่งกล้าท็อปแฟรี่ยิมที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ชนะคะแนนเก่งกล้าท็อปแฟรี่ยิมที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดพัฒท่าแพ้คะแนนวูคองสอเปรมบุตรที่ศึกเพชรยินดีครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้ศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซค์อายุ 23 เป็นรุ่นพี่ 6 ปีครับ กระดูกดีกว่าครับ วันนี้ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอเล่สิงห์นครแว่นนะครับ ก็มาจากสายเพชรยินดีของเสียโบสนะครับ ส่งเข้าประกวด โอเล่นี่รุ่นน้องได้สูงได้ลอยครับ คู่นี้เข่าเจอเข่าเก๋าเจอสดนะครับ ครับสำหรับตัวผมมองว่าทั้งคู่นี่วันนี้ถือว่ามาแย่งกันเกิดนะครับ ดูจากฟอร์มการชกแล้ว ส่วนตัวผมมองว่าแดงศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ครับ จะอาศัยกระดูกมวยสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าครับ จะเบียดเอาชนะรุ่นน้องโอเล่สิงห์นครแว่นได้ท้ายๆครับคู่นี้ผมให้แดงศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์เป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 4 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ 4 หลังคู่เอกครับ เพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทย เจอกับหยกมงคล สิงห์นครแว่นพิกัด 118 ปอนด์เท่ากันครับ เพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทยจากจังหวัดตรังนะครับ ก็ซ้อมที่อีเกิลมวยไทยจังหวัดภูเก็ต เป็นพระเอกภูธรทางภาคใต้ รูปร่างสูงยาว ประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันนะครับ เคยเข้ากรุงมาแล้วเมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับ ก็มาชนะน็อกยก 3 รักเล่ ทีวีเคมวยไทยที่ศึกเจ้ามวยไทย เมื่อวันที่ 14 ธันวาคมปี 67 ที่ผ่านมาครับ แล้วก็กลับไปเป็นพระเอกภูธรทางภาคใต้นะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสเข้ากรุงอีกครั้งหนึ่ง ก็มาเจอกับหยกมงคลสิงห์นครแว่น หยกมงคลอายุ 16 จากอุบลราชธานี ก็ซ้อมที่อึ่งอุบลจังหวัดอุบลราชธานีครับ ส่วนสูงนี่ 170 น้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลกรัมชกมา 50 กว่าครั้งนะครับ เป็นมวยเข่านะครับ อาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 ครับ 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนน ล้านกล้าเกียรติชัยยุทธที่ศึกเพชรยินดี แล้วก็แพ้น็อกยก 4 ล้านกล้าที่ ศึกเพชรยินดีนะครับล่าสุดเอาชนะคะแนนศิวราชวรินทิดาที่ศึกเพชรยินดีครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้เพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทยพระเอกภูธรทางภาคใต้อย่างที่บอกกระดูกภูธรนี้ไม่ธรรมดาครับ รูปร่างสูงยาวเดินเปิดเกมบูดุดัน วันนี้ถือว่าเป็น เจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของหยกมงคลสิงห์นครแว่นที่มาจากสายเพชรยินดี ซึ่งก็มาคู่กับโอเล่สิงห์นครแว่นนะครับ สำหรับตัวผมมองว่าหยกมงคลสิงห์นครแว่นครับจะใส่กระดูกมวยเมืองกรุงที่ดีกว่า ปั้มรัดพัดตีนะครับเพลงเข่าที่เขาถนัดจะเบียดเอาชนะเพชรช่อฟ้าได้เท็ดท้ายครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินหยกมงคลสิงห์นครแว่นเป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 1 ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกเจ้ามวยไทยบอกสอนสมหมายทั้ง 4 คู่ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบ หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำ สินค้าอุปกรณ์กีฬามวยไทยครบวงจรครับ ซึ่งทาง YouTube ร่วมมือกับแอป Shopee ให้บริการสินค้ามาตรฐานบริการดีบริการฉับไวราคาย่อมเยาครับ นักมวยหรือว่าหัวหน้าค่ายทีมไหนสนใจก็เข้าไปเลือกชม เลือกซื้อตามลิงก์ที่ปักไว้ข้างล่างนะครับ ครับ ไปกันครับ สรุปมวยรักมวยชอบศึกเจ้ามวยไทยบอกสอสมหมายประจำวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคมปี 68 นี้ครับ คู่ที่ 1 ผมให้แดงเดโชชัย ราชานนท์เป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 3 ดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไป คู่ที่ 2 ให้แดงยอดมณีสวนจากคาเฟ่เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว กระดูกมวยเข่าแรงแซงปลายๆครับ คู่ที่ 3 ก็ให้แดงครับศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซด์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว สิ่งแวดล้อมดีกว่าครบวงจรครับ คู่ที่ 4 ให้น้ำเงินยกมงคล สิงห์นครแว่น เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว กระดูกมวยเมืองกรุงดีกว่าข่าวแรงแซงปลายๆครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนครับ ครับขอบคุณทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ